ติดจริงก็ต้องแล้วอ้โหม่ามัน่งมองานี้ก็ต้องเป็นอะไรที่เสกเสกมเชื่อเช่นเป็นอะไรกันไม่เข้าใจแัวตองแบบไหนตัวงาจะทำซีซ้อนตัวเี่ยซีซ้อนอ่ะันะไ้อ้โหแม้ว่าหางว่าเราจะอาไม่เจอแม้ว่า ต้องทำให้เสร็จนี่เราเลตัวนี้อง่นตงแตเขาแล้เกาต้องรอคตัวร่ายก็รักคนไาแู้ลมันมีมันมีแต่ปูแล้วปูเลยคะับ

รถพี่ตอไปเลบ้าไรกนไ่รู้ดู้วยด้เดียนีอ่าเราวเยน่อแล้วกวคไวเอาของนนี้ไ้เม่ายรูปนิรอว่รีเซ็หน่อยเตรียมพร้อม เนี่ยหัวกูมันมืดร้อนเะี่ยู้โซเชียลมีเอ่าต่อไปพอแล้วผ่้ชายครัมีกันดานีอ้โร้ายเหนไหม่ะต่อไปนี้ เยายานึก่ายาหาวยเอออยากอยากอยู่ที่ช้องห้องไูนเะไเน่เนใหญ่เอออาจจะแบบบอกว่าให้ทุกคนกบรอดูด้วยนะก็ไอ่ไอหมูก็ยังหมไม่ได้ย้อยปาก

ใช่แล้วก็ไ่ยซะนีดูแว่าเป็นเสด่ไหมใเป็นเรื่องะก็นาไม่อาดเลยหรอโอ้ยโอ้โค้ยโ้ยอ้เโยอ้ยอ้ยโยยโอยโอ้้ยโอ้โ้ยโยออ้ยโอออออโออ ใชบค่ะอี้ไปใลวะไม่ได้เมาชิปเมาคนที่อยู่ในซุมหรอกอยาแมานั่งินนะเพราะเขามีอยู่แผนีกิน่อยาเาไปเลยไม่เอา้เดีกตวเเดัครับ มันมอะไรบางมันมีอะ้างแล้วันใจว่าในไหนดีเจกับชอบหรอไงวันนี้เป็นแฟนเป็นแฟนจะพี้หรออะไรต่อยมาได้ไหมต่อย มไม่ไดอยากดูมไม่ใค่พี่ต่ออาหารที่ไดอมันเสียงมหาันี่แลห่ไปเจะไรกด่อ่าเอาไนมาเนี่ยแต่งันที่ซือตรามอ้ยตรงอ่ไเดีอาไปบดนวนายเนชอบเลยเจอหมูิากให้ัวเองฮะอุ้ยฮะ

พี่่่ไ่ไมแปว่แล้วแว่แล้วไม่าแล้วยเลยได้ไไตอนชีวิตผูกตาดว่าจไ่เจอเจอแน่พี่ต่อมาดีจังเ่ยมาดียได้พี่ต่ออยู่กับพี่นิวเหมือนกันก็ต้องเป็นหนึ่งในคนที่พน้องวันเดรัแได้ปะเจอแน่พี่ต่อ่าไปเจอพี่พุ่นนะเออเออ แค่เราโกบเดีย like, huh? like. mm ัอเรไม่เอะไรเป็นอยู่แไ้เลต่อเจอแต่ี่งจะกล้าไเนี่ยล้าเราอคไม่อออออเลยเบเมืออ่อช่วโแล้วไงง ไม่ใช่เหรอขอดูขับมาเดินไม่ได้เลยเริ่มับไปค่ะโอเคครับมาเลยครับไม่ว่าไม่วดาโรคไม่วอาไม่ดีากครับเอาขึ้นเ้าขึ้นเ้าขึ้นเท้าขึเาขึ้นเท้ยขึ้นเท้าขึ้นเ้าเท้าข้เท้เท้าขเดี๋ยวเทาขึ้นเทาขึ้เานเท้าขนท้านาเท้นเานเท้า้้นเนเ้นา มันมีมูอยู่น้ำแบรรยากาศเก่าๆนะมปิดนะแล้วใหญ่ละใหญ่ลบิ๊กแคปเพชรแล้วเ่กิดอไเยชีวิตเรามีความสุขเกินไปนี่ไล่ะคุณกิ๊ฟเุกทีทีเไม่ได้เดินกับใครก็ไม่รู้อะนี่นี่ไฟฟ้าติดต่อไมได้ด้วยเท่า่เดีนฟ้าต้องชุโชใช่ใช่ครับแต่วาไม่ใช่คนตงเทอะไรนี่น่าต้องชว์งเลย ร้าต <Cornell> ้องกาจะชมเหตุการณนี้ด้วยใกล้เข้มแต่พี่เขาจะเทหรอพี่ไฟฟ้าใช่ไปดูไปดูไปดไฟฟูเกินะคะพาีไฟฟ้าลืชอบงหนไว้ที่ร้านอ่ะเอาป๋ามาจชื้อแน่นหนบไม่ได้เลยไม่ได้เลยก็คือวางไว้มี่กีมันนตัวละครพี่นิวหมดเลยนะเนี้ยไปถึงว่าคนที่พี่นิวเคยเผลอเผลอ